ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านๆนะครับ ผักไห่ อันนี้ชามเท่าไหร่ต้มยำเนี่ย
สามสิบบาท
สามสิบบาทเหมือนกัน สามสิบบาทตลอดสาย อ่าเดี๋ยววันนี้โอ้ใช้เตาฟืนด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แบบโบราณโบราณนะครับ เตาฟืนเลย
นี่วันจันทร์หรือวันเสาร์
มาแล้วโอ้โหนี่คือ มาแล้วมาแล้ว อันนี้คือหมูเขาแบบลวกแบบนิ่มๆเลยมั้งเนี่ยเนาะ ลวกแบบกำลังดีเลยนะ น่ากินมาก อร่อยไหม
อร่อย
ร้าน หน้าอ้วน <laughs> ไม่ใช่สิร้านหน้านวลอ้วนเหมือนโอ่งนะครับเปิด เจ็ดจุดห้าเก้า นะเอาเลิกเอาชัยนะครับ เจ็ดจุดห้าเก้า นะครับ เลิกก็บ่ายสามเก้านาทีนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมูนะครับต้มจืดต้มยำเย็นตาโฟ บรรยากาศมันก็เกี่ยวนะร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำเลร่มๆหน่อยนะมันก็น่ากินนะครับ
ไม่ร้อนไง
ถ้ามันร้อนมันก็จะไม่ไหวนะ เย็นตาโฟเย็นตาโฟ
ซื้อบ้านตัวเองหรือเขาเช่าอ่ะ ไม่ได้ถาม
ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับอร่อยเลย มาครับปิดท้ายหมูน้ำตก อืม หมูชิ้นโตๆแบบนี้นะ
ไม่มีวันเย็นแล้วนะ
ปิดท้ายนะครับ รสเผ็ดเป็นเฉาก๊วยนมสดอืม อืม เฉาก๊วยนมสดนะครับ อืม ขอใส่น้ำตาลกรวดธรรมชาติด้วย หวานหอมละมุนเลย ใครจะมาทานร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ร้านหน้าอ้วน ไม่ใช่ ร้านหน้านวลอ้วนเหมือนโอ่งผักไห่ครับผม จอดรถริมทางแล้วเดินเข้ามานะครับก่อนถึงโรงพยาบาลผักไห่นิดนึง หรือถ้าออกจากผักไห่ก็เลยโรงพยาบาลผักไห่มานิดนึง บรรยากาศร้านดีมาก ข้างๆก็โอ้โหเต็มไปด้วยร่มไม้นะ ร้านก๋วยเตี๋ยวมันต้องแบบนี้นะครับ ร่มรื่นร่มรื่นนะจะได้กินแบบไม่ร้อนมาก